สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภูริชญา เถาว์ทิพย์ เป็นนักศึกษาคณะครุศาสตร์สาขาพลศึกษา รหัสนักศึกษา 683110340308 ค่ะ วันนี้จะมากล่าวถึงสภาพปัญหาการใช้ภาษาในชีวิตประจำวันเกี่ยวกับด้านต่างๆ ดังนี้ค่ะ ด้านที่ 1 ด้านการพูดนะคะ ในชีวิตประจำวันหลายคนพบปัญหาในการใช้ภาษาไทยด้านการพูด เช่น การใช้คำไม่สุภาพ พูดไม่ชัดเจน หรือใช้ภาษาวัยรุ่น หรือคำแสลงมากเกินไป ทำให้ผู้ฟังเข้าใจผิดหรือรู้สึกไม่เหมาะสม บางครั้งผู้พูดใช้ภาษาผิดกาลเทศะ เช่น การพูดกับผู้ใหญ่ด้วยภาษาหยาบ หรือกันเองมากเกินไป นอกจากนี้ยังมีการใช้การออกเสียงผิดหรือใช้คำศัพท์ผิดความหมายซึ่งอาจทำให้เกิดความเข้าใจคลาดเคลื่อน การพูดเร็วเกินไปหรือพูดห้วนก็ทำให้เกิดปัญหาที่ทำให้การสื่อสารไม่มีประสิทธิภาพดังนั้น การฝึกพูดให้ชัดเจนเหมาะสม และใช้ภาษาถูกต้องจึงเป็นสิ่งสำคัญในการสื่อสารในชีวิตประจำวัน ด้านที่ 2 นะคะ ด้านการฟังในชีวิตประจำวัน เรามักพบปัญหาการใช้ภาษาไทยด้านการฟัง เช่น การฟังไม่เข้าใจเนื้อหาที่อีกฝ่ายพูด เนื่องจากพูดเร็วเกินไป หรือใช้คำศัพท์ยาก อีกทั้งการใช้สำเนียงท้องถิ่น หรือภาษาถิ่นก็อาจทำให้ผู้ฟังจากพื้นที่อื่นไม่เข้าใจ นอกจากนี้คนมีนิสัยไม่ตั้งใจฟัง หรือขัดจังหวะผู้อื่นทำให้สื่อสารผิดพลาด และเกิดความเข้าใจไม่ตรงกัน บางครั้งฟังไม่ครบประโยคก็ด่วนสรุปทำให้ความเข้าใจผิด หรือทะเลาะกันได้ ดังนั้นการฝึกฟังอย่างตั้งใจและใช้ความเคารพผู้พูดเป็นสิ่งสำคัญในการสื่อสารที่ดีในชีวิตประจำวัน ด้านที่ 3 ด้านการเขียนในชีวิตประจำวัน หลายคนพบประสบปัญหาในการเขียนภาษาไทย เช่น สะกดคำผิด การใช้วรรณยุกต์ผิด หรือเรียงลำดับประโยคไม่ถูกต้อง ทำให้ผู้อ่านสับสน หรือเข้าใจเนื้อหาไม่ตรงตามผู้เขียน ต้องการจะสื่อบางครั้งมีการใช้ภาษาพูดหรือภาษาวัยรุ่นในการเขียนทางการ เช่น เค ครับ ปะ ซึ่งไม่เหมาะสม นอกจากนี้ยังมีการไม่เว้นวรรคหรือไม่ใช้เครื่องหมายวรร ไม่ใช้เครื่องหมายวรรคตอน ทำให้ข้อความดูอ่านยาก การเขียนที่ขาดความชัดเจน และไม่มีใจความสำคัญ ก็เป็นปัญหาที่พบได้บ่อยดังนั้น การฝึกเขียนให้ถูกต้องตามกฎภาษาไทยจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นในการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพ ยกตัวอย่าง 3 ข้อ ด้านการอ่าน 1. อ่านไม่เข้าใจเนื้อหา 2. ไม่เข้าใจคำศัพท์ยากหรือภาษาทางการ 3. อ่านข้ามหรืออ่านไม่ครบ ขอบคุณค่ะ